ปี 2026 สี Gloss Silver มาแน่นอนครับ วันนี้ครับได้รับโจทย์จากลูกค้าครับ อยากเปลี่ยนล้อใหม่ แต่โจทย์หลักๆเลยคือลูกค้า request มาว่าอยากได้4ล้อ Gloss Silver เท่านั้นนะฮะสำหรับรถลูกค้าท่านนี้นะครับ เป็น Ford Next Gen Raptor V6 ครับผม เป็นแฟนเพจจากอุทัยธานีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะพามาดูว่าล้อ Gloss Silver ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยล้อวันนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ KMC นะครับ มาเริ่มต้นที่ลายแรกก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องเกริ่นว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขายังลังเลมากนะครับ ก็เลยขอมาเทียบแบบครบๆทุกลายเลย เราก็ขนล้อที่เรามีในร้านเนี่ยมาเทียบให้แบบเต็มที่ ลายแรกที่ลูกค้าลังเลนะครับ คือเจ้า KM 556 Crush ซึ่งเป็นลายใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Gloss Silver นะครับผม ในส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้โมเดลใหม่ KM 555 ลายนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ สี Gloss Silver เช่นกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี่จะเป็นขอบ 17 หมดเลย เพราะยางลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปยาง 17 Nitto มาแล้ว แต่ว่าเป็นล้อก๊อปปี้นะครับ ไม่สวย ตัวที่ 3 ครับ KMC KM 553 ครับ ลายนี้ก็ถือว่าเป็นลายใหม่ของปีนี้นะ ก็เป็นสี Gloss Silver เช่นกัน มาถัดที่ฝั่งนี้บ้างทรงรุงครับ ลูกค้าบอกว่าไหนๆก็เทียบแล้วขอเอาครบทุกลายไปเลยนะครับ ตัวนี้คือ KMC KM 720 Roswell นะครับ ก็จะเป็นสี Gloss Silver Machine นะครับผม มาต่อกันที่ตัวนี้ครับ อีกหนึ่งรายยอดนิยมนะครับ KM 549 เป็นสี Gloss Silver เช่นกันนะครับ และตัวสุดท้ายโมเดลใหม่ที่เพิ่งมาเหมือนกันนะครับ KM 733 4 Form ตัวนี้เป็นล้อ 4 Forming ด้วยนะครับผม สี Gloss Silver เช่นกัน จริงๆ ลูกค้าเลือกเรียบร้อยแล้ว ผมให้เวลาท่านผู้ชมทายนิดนึงว่าลูกค้าเลือกล้อลายไหนนะครับ ลองคิดดูถ้าเป็นคุณ คุณจะใส่ลายไหนดีนะครับ คือเอาจริงไหมขนาดผมเป็นร้านล้อยางนะเมื่อกี้นั่งมองกับลูกค้า ผมก็ยังโอ้โหเลือกยากอะ่ะดูดิ แล้วรถลูกค้าเนี่ยเป็นสีส้มด้วยนะครับ สีมันเลยแบบโอ้โหมันตัดกันแบบมัน feel แบบวัยรุ่น Aussie เลยนะครับสไตล์เมกาสไตล์ Aussie เลย เชื่อผมไหมเทรนล้อสีเนี้ยปีหน้ามาแน่นอน โอเค ผมเฉลยเลยแล้วกัน วันนี้ครับ ลูกค้าเลือกเจ้า KM 556 Cruise ครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าใส่ลายนี้จะออกมาหล่อแบบไหน ไปดูสำหรับเจ้า KMC KM 556 นะครับ จะทำด้วยกัน 2 offset ครับ นั่นคือ 17คูณ8.5 offset บวก 25 ครับ แล้วก็ 17คูณ8.5 offset 0 แบบนี้นะครับ ซึ่งรายนี้เนี่ยจะทำด้วยกัน 3 สีนะครับ ก็จะมี Gloss Silver แบบนี้ที่ลูกค้าเลือก แล้วก็จะมี Matte Black นะครับ แล้วก็จะมี Gloss Gun Metallic อีกหนึ่งตัวนะฮะ Raptor คันนี้เนี่ยลูกค้า request ว่า อยากได้ออฟเซ็ตศูนย์ลูกค้าต้องการให้มันล้นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย Ford เนี่ยมันใส่ได้ทั้ง2สเปคสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการล้นมากก็เป็น ET 25นะฮะแต่สำหรับผู้ที่ต้องการให้มันถ่างหน่อย อย่างเช่นลูกค้าขั้นนี้นะฮะก็เลือกเป็น Offset 0แบบนี้ได้เลยนะฮะยางลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็น Nitto Ridge Grappler ซึ่งเป็น diameter วงรอบเดิม 285 70 R17 ครับหลังจากที่ Raptor คันนี้นะครับใส่เซตนี้เข้าไป จะหล่อแบบนี้ครับ